เรื่องต่อไปกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้ก็เกิดความวุ่นวายในสื่อโซเชียลเยอะมากๆเป็นเรื่องโซเชียล
เห็นไหมเป็นเรื่องโซเชียลนี่ มีอะไรเดือดเดือดให้เราคุยกันเยอะมากเนาะ
ถูกค่ะ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นก็คือในโซเชียลมีการแสดงความคิดเห็นกันออกมานะฮะสืบเนื่องมาจากกรณีของคุณพิมรี่พายคุณผู้ชม
ค่ะ อืม ค่ะ อ่าจ้ะ
ที่ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าวิพากษ์วิจารณ์โน่นนี่นั่น
อืม
พูดในส่วนของยอดที่คนมาทักท้วงว่ายอดคนดูน้อยลงหรือเปล่าขาลงหรือเปล่านะฮะ
อืม
และทางด้านคุณพิมรี่พายก็มีการตอบโต้กลับไปนะฮะจนหลายหลายคนมองว่าอุ๊ยเป็นการเหยียดหรือเปล่าแสดงความคิดเห็นในเชิงลบหรือเปล่านะคะล่าสุดอีกหนึ่งคนค่ะอย่างกับคุณหมอของขวัญเนี่ยเขาก็ออกมาแสดงความคิดเห็นซึ่งต้องบอกเลยว่าคุณหมอของขวัญเนี่ยนะเขาแสดงความคิดเห็นหลายครั้งหลากหลายเรื่องราว
ค่ะ เออ ค่ะ อืม เขาก็ เขามาในสื่อโซเชียลตอน
ใช่สื่อโซเชียล
หลายๆคนอาจจะคุ้นชื่อคุณหมอของขวัญนะคะ
ใช่ค่ะ ที่เด่นๆเลยเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยเคยดูคลิปของคุณหมอของขวัญนั่นคือการแนะนำในส่วนของการดูแลตัวเองช่วงโควิดนะฮะ
อืม อ่ะค่ะค่ะ
แนะนำเรื่องของวัคซีนบ้างแนะนำเรื่องของการดูแลบ้างนะฮะต้องบอกแบบนี้ค่ะคุณหมอของขวัญงานเข้าจ้า
อืมอืม ค่ะ อ้าวคราวนี้นะคะอืม
นี่เพราะว่าคุณหมอของขวัญค่ะเขามีการโพสต์แสดงความคิดเห็นค่ะ
ค่ะ
ในกรณีของคุณพิมรี่พายและมีการยกตัวอย่างเรื่องของคุณพิมรี่พายค่ะบอกแบบนี้เลยนะคะคุณหมอบอกว่าเห็นใจพิมรี่พายถูกคนดูบางคนเนี่ยพูดไม่ดีก่อน
อือหือ ค่ะ
ถ้าเป็นเธอก็คงจะด่าเหมือนกัน
อืมอือหือ
พร้อมกับชื่นชมคุณพิมรี่พายค่ะว่าเป็นตัวอย่างเรื่องของความกตัญญู
ค่ะ
กรณีนำเงิน5 ล้านไปกองให้คุณพ่อ
อือหือ
ตั้งคำถามค่ะคนที่ไปด่าเขาเนี่ยทำแบบนี้หรือไม่แต่ปรากฏว่าถูกด่ากลับ เพราะคนมองว่าความกตัญญูไม่ได้อยู่ที่เงิน5
ค่ะ อ่า
ล้าน
ไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงิน
ใช่
ความกตัญญูเราสามารถแสดงออกได้ในหลากหลายรูปแบบไม่ได้เฉพาะในเรื่องของเงินอย่างเดียวค่ะ
ใช่ ทางด้านคุณหมอของขวัญค่ะรถทัวร์ก็ลงในทันทีค่ะคุณผู้ชมต้องบอกเลยนะคะประเด็นเงิน5
ค่ะ
ล้านเนี่ยคุณหมอบอกว่ายกมือไหว้ขอโทษในประเด็นคำพูดเรื่องของเงิน5
อืม
ล้านที่
ค่ะ
คุณพิมรี่พายมอบให้กับคุณพ่อคุณแม่คือความกตัญญูนั้นเนี่ยไม่ได้มีเจตนาดูถูกคนจนหรือปกป้องคนรู้จักยอมรับว่าเป็นความผิดของเธอที่สื่อสารออกไปไม่ดีเองคุณหมอโพสต์คำหนึ่งว่าหมอบ้งเองนะคะ
ค่ะ อืม อือหือค่ะ อ๋อก็คือยอมรับแหละว่าอาจจะพูดไม่ทันคิดอะไรแบบนี้
ถูกต้อง
แต่ตอนนี้กลายเป็นว่านะคะไม่ใช่แค่เรื่องของพิมรี่พายเท่านั้นนะ คุณหมอเองนี่คือแบบโดนเพจหมอ คือเปิดประเด็นเรื่องแบบ
ค่ะ
พฤติกรรมต่างๆการยึดใบอนุญาตอะไรอะไรอีกแบบกลายเป็นแบบว่า
ใช่ ประเด็นนี้ไง
เรื่องราวมันใหญ่โตออกไปอะนะคะอืม
จริงประเด็นนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะประเด็นใบอนุญาตของแพทยสภาเนี่ยนะคะได้รับการพักใบอนุญาตจริงซึ่งการสอบถามหนึ่งในกรรมการแพทยสภาค่ะได้มีการชี้แจงว่าปัจจุบันคดีทางการแพทย์จะมีการพิจารณาอย่างรวดเร็ว
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อือหือ
ดังนั้นค่ะคำสั่งที่ออกมาไม่อยากให้มองว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเมือง
ค่ะ
นอกจากนี้ค่ะคำสั่งดังกล่าวยังไม่ถือว่าสิ้นสุด
อือหือ
เพราะเธอได้ให้ทนายทำเรื่องเพิกถอนคำสั่งในทันทีตอนนี้เรื่องยังอยู่ที่ศาลปกครองอยู่
อืม ค่ะ อืมก็คือยังไม่ได้สิ้นสุดเนาะ
ถูกต้อง
ค่ะ
ส่วนคดีส่วนในเรื่องของ อีกเรื่องหนึ่งจำนวนเงิน5ล้าน
ค่ะ
กับความกตัญญูนั้นเนี่ยตนเองพูดผิดพลาด
อืม อืม
มาเชื่อมโยงเกี่ยวกับการวิพากษ์วิจารณ์กับกรณีคำสั่งของแพทยสภาส่วนเรื่องการพักใบแพทย์จะมีผลกับเธอหรือไม่นั้นตอนนี้บริษัทที่เธอดูแลค่ะคุณผู้ชมมีส่วนร่วม 20 สาขา
ค่ะ
จึงไม่สามารถลงตรวจคนไข้ด้วยตนเองได้อยู่แล้ว
อืม อือหือ ค่ะ
งานเยอะไง
เพราะว่า
20 สาขาถือว่าเยอะมาก
20 สาขาแล้วก็เพราะว่าตอนนี้มันยังมีเรื่องของใบประกอบอะไรด้วยอะนะคะอือหือ
ใช่ เขาบอกว่าเนื่องจากใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการบริหารธุรกิจมากกว่า
อืมค่ะ
คุณหมอยืนยันค่ะยังเคารพและเชื่อมั่นในจรรยาบรรณและความศักดิ์สิทธิ์ของแพทยสภาซึ่งส่วนตัวไม่เชื่อประเด็นที่ถูกลงโทษและจะเป็นการถูกกลั่นแกล้งตามกระแสข่าวลือนะคะ
ค่ะ อืมโอ้โหต้องบอกว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงรุมเร้าของคุณหมอของขวัญนิดนึงก็ได้
ใช่ ใช่
นะคะอ่ะ
นะคะก็ทุกครั้งที่จะแสดงความคิดเห็นอะไรหรือว่าทุกครั้งที่เราจะพูดออกอะไรไปในสื่อโซเชียลต่างๆเนี่ยต้องระมัดระวังนิดนึงคำพูดอาจจะไปกระทบกระเทือนกับคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งก็เป็นได้
อืมจริงค่ะ ใช่ คือเคยมีประเด็นแอบอ่านมานะคะว่าแบบว่าหลายคนบอกว่าเอ้ยคุณหมอออกมาขอโทษแล้วมาพิมพ์ขอโทษแต่คือเวลาพิมพ์อะถูกป่ะพี่เล็กซี่มันจะมีกระบวนการคิดก่อนเวลาเราพิมพ์อะไรไม่ดีเรายังลบแล้วพิมพ์ใหม่ได้
ค่ะ ใช่
แต่การที่เราพูดหรือมาไลฟ์สดหรือมาสัมภาษณ์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเวลาเราพูดออกไปอะค่ะถ้าเรามีกระบวนการคิดที่อาจจะไม่รอบคอบหรือระมัดระวังเพียงพอเนี่ยเรายิ่งเป็นคนของประชาชนเนอะอยู่ในสปอตไลท์อยู่ในสื่อโซเชียลเนี่ยมันโอกาสผิดพลาดที่คนเขาเห็น
อืม อืม ค่ะ อืม
แล้วมันจะถูกวิพากษ์วิจารณ์หรือมีคนที่ไม่เห็นด้วยอะไรเงี้ยมันค่อนข้างสูงดังนั้นก็อาจจะต้องแบบ
ใช่
มีความรอบคอบระมัดระวังในเรื่องของคำพูดมากขึ้นด้วยเนาะ
อ่ะระมัดระวังด้วยนะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ อืม